แล้วก็น้องแคมแมมน้องพลอยเด็กหญิงพลอยใจเกินร้อยครับ อีหลา บ๊ายบาย มันนี่ไปอยู่ใกล้บ้าน อีก2 นาทีไม่ต้อง
โอ้ยไปตื่นเต้น นี่ละอีก3 นาทีนี่แหละพวกอาจารย์รีบกูสิให้มันซาไส้อย่างไปตั้งปีใหม่แล้ว
ปีหน้านี่เจ้าตั้งตกตั้งอกตั้งใจเสียวผัวแม่นบ่
พ่อเอาหลายเลย
เออ
เอาจัก2 โหลพ่อ
ป้าขนาดก็หลาย2 โหลว่าสั่นว่า นะครับ เอาแอนอรดีบอกกับพี่น้องจะหน่อยเนี่ยนะครับเหลืออีก2 นาที
ฟ้าดขอยขับเองเลยมาหันนี่ มาจากร้อยเอ็ดค่ะ ลงไปที่4 ทุ่มครึ่ง พอดีโชคดีที่ว่ามือนี้มันเป็นมือเข่าดาวบัดนี้ถนนก็โล่งก็เลยฝ่าวมาอย่ามาเข่าดาวน้ำค่ะ
จะได้เมียมาไม่ปีนี้เราได้เข้าดาวน้ำกัน พอหลวงพ่อว่าให้แอนอรดีมาเด้อ มาลำเมืองขอนแก่น มื้อนี้หลายคนเพิ่นไป เอิ้นว่าไปปฏิบัติครับ พี่ลาบ๊ายบาย มื้อนี้ได้อยู่ใกล้บ้าน อีก2 นาทีไม่ต้อง
โอ้ยไปตื่นเต้น นี่ละอีก3 นาทีนี่แหละพวกอาจารย์รีบกูสิให้มันซาไส้อย่างไปตั้งปีใหม่แล้ว
ปีหน้านี่เจ้าตั้งตกตั้งอกตั้งใจเสียวผัวแม่นบ่
พ่อเอาหลายเลย
เออ
เอาจัก2 โหลพ่อ
ป้าขนาดก็หลาย2 โหลว่าสั่นว่า นะครับ เอาแอนอรดีบอกกับพี่น้องจะหน่อยเนี่ยนะครับเหลืออีกพี่น้องเบิ่งจอทั้งหลังเบิ่ง15นับถอยหลัง เอา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ให้พี่น้องมีแต่ความสุขเฮงๆปังๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเด้อ
เสียงหน้าเวทีดังๆนะ ขอเสียงคนที่รวยปีนี้นะ ขอเสียงคนที่มีความสุขปีนี้นะ ขอมีความสุขหลายๆครับร่ำรวยร่ำรวยเมื่อนี้มันสิ่งที่สำคัญแล้วขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินล้านเงิน10 ล้านในกระเป๋าทุกคนเด้อ ไปหอมเมียไปก่อน ของแม่ได้เลย สคสหอรักครับ มือนี้ยากับย่ายกับมา